สวัสดีครับ ผมณัฐกรจันทลามนะครับ กรรมการผู้จัดการหจก เอ ออนเนอร์ ซี ซี ที วี ปัจจุบันบริษัททำเกี่ยวกับระบบ ซี ซี ที วี ระบบโครงข่าย แล้วก็ระบบสื่อการเรียนการสอน ระบบ network เป็นหลักครับผม ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของ Ablelink เนี่ยจะเป็นของระบบโครงข่ายนะฮะ ระบบสายนำสัญญาณ ตู้ rack แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบ network แล้วก็ ซี ซี ที วี ผม contact กับ Ablelink เนี่ยมาร่วม สิบ ปีแล้ว Ablelink เนี่ยเป็นบริษัทที่ให้การตอบรับในเรื่องสินค้าที่ดี แล้วก็ support ในเรื่องสินค้าที่ดีมากนะฮะแล้วก็มีสินค้าหลากหลายมากเลยที่ให้เลือก สินค้า Ablelink เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานนะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาก็จะน้อยนะครับ แล้วก็ปัญหาเนี่ยแทบแทบจะไม่มีนะฮะก็คือซื้อมาติดตั้งจบไม่มีปัญหาตามมาครับ ไม่มีปัญหาเรื่องขนส่งครับ ก็ทั่วๆไปก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะปกติอยู่ใน rate ที่เรารับได้นะครับ บางทีก็มาก่อนเวลาก็มีครับผม ครับผมมีทีมงานที่คอย support นะฮะไม่ว่าจะติดปัญหาในเรื่องของเทคนิคหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมีเจ้าหน้าที่คอยให้ support อยู่เรื่อยๆครับก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนี้ฮะ Ablelink เนี่ยมีสินค้าหลากหลาย อันแรกก็คือความหลากหลายของสินค้านะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของการบริการหลังการขาย อันนี้สำคัญ เอาส่วนตัวผมก็คือผมพอใจในในสินค้าที่บริษัทที่มีอยู่นะฮะ แล้วก็บางบางรายการเนี่ยมันเกินความจำเป็นของเราก็มี พูดง่ายๆคือมันหลากหลาย เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวน partner ทุกคนนะครับ partner ที่เรารู้จักกันเนี่ยให้มา ลองเปิดใจดูกับ Ablelink นะผมว่าไม่ผิดหวังครับ